มากันต่อในตัวที่2นะครับสวัสดีครับพี่โจ
สวัสดีครับบอมครับสวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับ
พี่โจเชิญเลยครับ CPN
ครับวันนี้ขออนุญาตอัปเดต CPN นิดหนึ่งนะครับ เราประเมิน operating performance ใน Q1 ของ CPN ค่อนข้างดีนะครับซึ่งก็จะนำมาในส่วนของกำไรก็น่าจะออกมาดีด้วย แม้ว่าในไตรมาสที่1นี้ก็จะมีในเรื่องของการที่ CPN จะต้องเริ่มบันทึกค่าใช้จ่ายทางบัญชีนะครับเกี่ยวกับสัญญาเช่าระยะยาวก็คือ lease ของเซ็นทรัลปิ่นเกล้าที่ CPN ไป lease ที่ดินมาจาก landlord นะครับก็ตรงนี้น่าจะมีค่าใช้จ่ายส่วนเพิ่มตกไตรมาสหนึ่งก่อนภาษีประมาณสัก เกือบ400 ล้านนะครับเรายังคงชอบตัว CPN อยู่นะครับยังเป็น outperform target price 79 บาทนะครับระยะสั้นก็จะมีเรื่อง CPN REIT เพิ่มทุนที่เป็นปัจจัยที่ต้องจับตานะครับระยะกลางถัดไปก็จะเป็นในเรื่องของการประกาศ โปรเจกต์ใหม่ๆทั้ง Five Mega Mixed Use นะครับทั้งในเรื่องของตัวโครงการที่เวียดนามรวมถึงโครงการอื่นๆที่ยังไม่ได้ announce เนี่ย ถ้ามีการประกาศออกมาก็จะเป็นอะไรที่เป็นการสร้าง positive ในเชิงของ operating performance แล้วก็ earnings outlook ต่อไปนะครับ อันนี้ถ้ามาลงที่ operation กันบ้างนะครับตัวศูนย์การค้าในไตรมาสที่1 traffic ดีเลยนะครับขึ้นมาเป็น 96% ของระดับก่อนโควิดแล้วจากในช่วงปีที่แล้วเนี่ยที่อยู่ที่ 91% นะครับแล้วก็มีการเปิดศูนย์ใหม่2ศูนย์นะครับ31 มกราเปิดที่นครสวรรค์แล้วก็30 มีนาเปิดที่นครปฐมนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้ในส่วนของตัวรายได้จากการให้เช่านะครับน่าจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นโดยเรามองระดับ 10% นะครับจริงๆมีการปรับเพิ่มค่าเช่าสำหรับลูกค้าที่
อืม
มีการหมดสัญญาไปได้ด้วยนะครับในระดับประมาณสัก 1-3% แล้วแต่ลูกค้าเพราะเนี่ยภาพรวมของศูนย์การค้าดูดีนะครับในส่วนของโรงแรมเองก็ชัดเจนว่า tourist arrival เนี่ยที่ออกมาดีอาจจะดีกว่าที่หลายๆ house คาดไว้ในช่วงต้นปีนะครับรวมถึงปีที่แล้ว CPN ก็มีการเติมโรงแรมใหม่เข้ามาเรื่อยๆก็จะทำให้เซาสามารถปรับเพิ่ม average daily rate เพิ่มขึ้นได้รวมถึง OR เพิ่มก็จะไปทำให้ RevPAR เพิ่มขึ้นด้วยเนี่ยก็ตัวนี้น่าจะโตดีนะครับระดับ 3-40% นะครับส่วน Housing เองด้วยคอนเซปต์ ของการพัฒนาโครงการที่อาจจะแตกต่างกับ Developer อื่นๆนะครับตรงที่ว่าเขาจะมีการสร้างคอนโดติดห้างเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าก็จะมีโครงการบ้านอื่นๆที่อยู่นอก ตัวห้างสรรพสินค้าด้วยเนี่ยแต่ว่ามันจะมี balance ที่ดีกว่ามัน impact to current economic situation ที่ไม่ค่อยดีเนี่ย CPN อาจจะโดนน้อยกว่าครับโดยคอนโดที่เปิดไปใหม่ที่นครสวรรค์กับนครปฐมเมื่อวานเขาก็มีการเปิดเผยมาว่า ทำยอดขายไปได้ 80% กับ 50% ของโครงการแล้วนะครับทั้งที่เพิ่งเปิดไปไม่นานเปิดไปพร้อมกับศูนย์ใน Q1 นี้เองเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นอะไรที่ CPN มีความโดดเด่นในแง่นี้นะครับแล้วก็ภาพทั้งหมดนี้ก็ทำให้ตัว gross margin ของ CPN ยังมีทิศทางที่เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อเนื่องแม้ว่ามันจะลดลงบ้าง Q on Q นิดหน่อยจากในเรื่องของ accounting adjustment จากปิ่นเกล้าเมื่อสักครู่นี้ก็ตามครับเพราะฉะนั้น Q1 เนี่ยเราประเมินกำไรอยู่ที่ 4,001 นะครับเพิ่มขึ้น 26% year on year แล้วก็ 3% Q on Q แล้วก็คิดเป็น 25% ของประมาณการทั้งปีของเราแล้วนะครับก็ยังเป็น outperform นะครับสำหรับ CPN target price 79 บาทครับบอมครับ
ครับพี่โจผมถามนิดนึงครับคือ <coughs> โอเคเราเอาไตรมาสหนึ่งก่อนเนาะคือไตรมาสหนึ่งเนี่ยเป็นไตรมาสที่ เหมือนกับเป็นการฟื้นตัวขึ้นมานะครับของนักท่องเที่ยวนะครับพี่โจมีความกังวลไหมครับพอเวลามันเจอไตรมาสหนึ่งที่มันนักท่องเที่ยวสูงแต่ไตรมาสสองเนี่ยก็ต้องบอกตามตรงว่าถ้าเรานับในเชิงของ week on week บางสัปดาห์เนี่ยมันก็แผ่วลงมานะครับมีความกังวลไหมครับว่ากลุ่มท่องเที่ยวซึ่งจริงๆแล้ว
ใช่
CPN ก็ต้องถือว่า treat เป็นกลุ่มท่องเที่ยวด้วยเนาะคือ Q2 อาจจะเป็นลักษณะแบบความน่าสนใจลดลงอ่ะหรือพี่โจคิดว่าไม่
ครับ ครับ ครับจริงๆไตรมาส2จะเป็น low season อยู่แล้ว นะครับของช่วงของตรงนี้เพราะว่าคนไทยก็จะมีบินไปเที่ยวต่างประเทศกันเยอะแม้ว่าจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาบ้างแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีเท่า
อืม
Q4 ช่วงปีใหม่อยู่แล้วนะครับแล้วก็อาจจะมีเริ่มฝนตกบ้าง ในหลายๆปีนะแม้ว่าปีนี้อาจจะ delay ออกไปจริงๆพฤษภาน่าจะตกแล้วนะปีนี้อาจจะตกช้านิดนึงตามพยากรณ์ของกรมอุตุเพราะฉะนั้นเองเนี่ย
อืม
Q2 ปกติเป็น low season อยู่แล้วแต่ปีนี้เองมันเป็นปีที่แปลกอะบอมคืออยากจะชวนคุยนิดนึงคือตอนนี้แบบ
ผมกำลังจะบอกพี่ว่าอะไรผมรู้ที่จะพูดว่าอะไรผมรู้จะบอกว่าแม่งร้อนมากตรงต้องเข้าห้างใช่ไหม <laughs> เหมือนกัน
<laughs> ใช่
คิดเหมือนกัน
ปีนี้มันผิดปกติมากคือร้อนมากคือตอนนี้
อืม
เราเห็นหลายๆคนที่ work from home บอกเฮ้ยฉันขยันมากเลยขอไป work at office <laughs>
<laughs>
ไม่อยากเปิดแอร์ที่บ้านแล้วนะครับแล้วก็ห้างนี่แบบโอ้โฮ คนเต็มไปหมดเลยนะครับก็หนีร้อนไปพึ่งเย็นนะครับก็ทำให้ในมุมของ traffic ในไตรมาสที่2คิดว่าน่าจะไม่ได้ด้อยกว่าสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาในอดีตแล้วก็อาจจะดีกว่า Q2 ปกติของทุกปีด้วยซ้ำไปนะครับนั่นเองเนี่ยในมุมตรงนี้เราคิดว่าคนไทยเองอาจจะเป็นการช่วยไทย offset ในเรื่องตรงนี้ครับผมครับ
ครับพี่โจผมขอคำถามสุดท้ายครับคือ <coughs> โอเคตอนนี้อย่างที่พี่โจพูดไปว่าไตรมาสหนึ่งทางเครือของกลุ่ม CPN ก็มีการเปิดห้างใหม่2ห้างนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยจริงๆมันก็มีเครือของศูนย์การค้าเครืออื่นๆเนี่ยที่เขาก็
อืม
renovate เช่นเดียวกันแล้วก็เปิดเช่นเดียวกันซึ่งบางสถานที่เนี่ย ขออนุญาตไม่ mention ชื่อแล้วกันนะครับมันก็ใกล้เคียงกันเลยเนี่ยนะครับ
อืม
มันมีผลกระทบบ้างไหมครับพี่ว่าเฮ้ยมันชะลอลงไปนิดๆหรือว่าพี่โจคิดว่าเฮ้ยมันคนละ segment
มีแน่นอนของใหม่คนไทยชอบนะครับเวลาเปิดอะไรใหม่เราก็อยากจะไปดูเพราะฉะนั้นเนี่ยณช่วงต้นที่เปิดมามันก็จะทำให้
อา อา
traffic ของศูนย์ที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงกันเนี่ยอาจจะ drop ลงไปซึ่งมันเป็น
อา
normal เลยนะครับ
อาใช่ครับ
แล้วก็ มันจะแน่นมากๆก็คือช่วงเดือน2เดือนแรกนะครับแล้วหลังจากนั้นก็มาลุ้นกันว่าในมุมของตัวศูนย์นั้นมันติดเร็วติดช้าซึ่งผ่านไป6เดือนเนี่ยเราจะลืมศูนย์นั้นไปเพราะมันไม่ใหม่แล้วสำหรับคนไทยนะครับ
อืม อืมโอเค
หลายคนก็เคยไปแล้วก็จะกลับไปที่ศูนย์เดิมที่เราคิดว่าสะดวกกับเรามากกว่าเพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันมีผลแหละแต่คราวนี้เองเนี่ยในแง่ของตัวการแข่งขันเราก็เชื่อว่า CPN เองก็เป็น developer ที่ปรับศูนย์อยู่ตลอดเวลาให้ทันสมัยนะครับแล้วก็ มีความคุ้นเคยในภาพของระยะ ยาวๆแหละเวลาเราใช้ชีวิตในศูนย์เนี่ยแล้วแม้ไม่จะมีหลายแบรนด์หลาย
อืม
developer แต่ว่าโอเค CPN ก็เป็นหนึ่งในที่ที่เขามีค่อนข้างครบหลากหลายนะครับแล้วก็มีการใช้ synergy ในการใช้ point อะไรต่างๆนะครับมันดึงให้คนเข้าไปที่ศูนย์ของเขาได้ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นคิดว่ามันมี negative impact แหละนะครับแต่ว่าสุดท้ายมันก็ต้องไปวัดกันระยะกลางถึงยาวว่าใครจะสามารถดึงคนไปได้มากกว่ากันนั่นเองครับ
โอเคได้เลยครับพี่โจ้วันนี้ขอบคุณทางพี่โจ้ประมาณนี้ครับ
ขอบคุณครับบอมครับ
ขอบคุณครับ